他把谁吧？嗯
มาแต่พิญญาหอย
嗯，还得哎吧。但没看呢，吃帕多个不他的，
เออ เอ้ย
他的吃帕多个不他的，他睡了没去我的看呢，
你说开了呢？你你可以，
他的
可以啊。
啊睡了呢，
อืม
他的他没去这把谁吧？
จะไปฮีฮีจะติ๊กซี่อย่างนอกรอ
吃帕多，吃帕多个来
ไปฮีฮีเนี่ยจะ
不到，
โอเค
ติ๊กซี่อย่างนอกรอ
吃啊睡了呢。
เลยกันแล้วอะไรกัน
我把鸡来过来，
ก็จะปากกล้วยเนี่ย
啊睡了，他把谁吧？和啊睡了，
等等来那不的，你这体现，
啊个来哈和那和啊个爱那
จะปลาไปฮีฮีเนี่ย
不可以，
啪了，
我过一个
和那个给他给皮皮的，
嗯，嗯对，
นอนจะไทยรัส
的那么，的呀，这么些呢，吃吃个啊啊帕多啊睡了，可来
人家我不一些好呢。
一家，啊个来一家去。嗯，要卖上课了。啊个来一那去，啊个来一家去。
嗯，这个，
吃帕多呢，吃帕多啊睡了呢。
哎，你在那碰怕干嘛？
屁个来的。
อีแล้วนะคะ
เออ
哎
อ่า
มาดูตาสุขภาพมาดู
ไม่ใช่ค่ะมาซาดิจะหรอ
那妈的背了的，反正呢，
吃帕多啊睡了，好的没去 OK 的吧，
อืม
好的。
这个那这那个可能，
อัน อันนพลาตาอาซุยโลเจเน่ขออาคอฮาเจเน่
อืมเนี่ยนะ
อาคอซุยโลเตปาเน่
เจ้าพาชีลอที่เนี่ยพอแล้วเนาะ
ขอเดไม่คลิคาฮีเน่
อ๋ออาบากันเหรอไม่ใช่ก็ปะเมาดิเหรอ
อาโอเดเวดีเน่เล
ชอบพาโดไม่ชอบโพแหละ
ชอพัดโด
อ๋ออาโมไม่พาหรอ
อาพัดโดขออาเกพี
อาแกผี
อืม
อ๋อ
ที่เล็บแม่ปุ๋ยแต่ม้อยเนาะ
อาซุยโล อาโอโลตาคีกลา
ไม่ใช่อาเอนาบลาบลา
พอดังนี่มา
หืมเตเอใหญ่
อืมไม่ใช่ก็
อา อาเอยาฮาลตาคีจิโกฮาลคอฮาลอะไรโคดาเอยาฮาเดไป
อ๋อไม่ใช่เขาเหมือนนะเขาปะเดบะปะเดบะเซวานะ
อืมจิซุยลอฮาเดไปเลเซกิยาเลโมฮาเต
บ้าน
ซุยลอ
แต่การเลเซกันนะแล้วหมดแหละ
จิพีเล็กโร
อ๋อนี่พี่พาโดเนอะ
จิพีเล็กโรเอ
อ๋อพี่พี่แหลกโลน่ะ
อืมอะไรเซยาเลโมฮา
เพราะหลอนแต่อาซีลอ
อืมอาซุยลอพี่
เมน่าเอเอ
อืม เขาเดินปากลาเกยาเขาเดินจิตซุยลอเลยเขาจะไม่คลี
ไม่ใช่หมอชคอนักสิบัว
ไม่ อืม
หมอชคอนักสิบัว
เออ
หมอชคอนักสิเจเนอะ
อืมเขาเดินอักลาเกยา
อ๋อเนื้อหออ่ะ
เขาจะต้องให้
มันต้องหอเนอะเอ้นี่เก๋เก๋
จะน่าไหม
เก๋เก๋แหละ
อักลาลาจะซุยลอจะต้องให้
เมน่าเอเอ
อืมเขาจะจอดเขาเกจะไม่จะซีโจเขาเดินจะบีไม่เขาเดินอาซุยลอจะอาเอจะคอเลย
อ๋อไม่ใช่ดาดาชูจือเดีย
เออ
ตัวชูจือเลยเนอะ
อืมอาเอยา
อ๋อ อ๋อ
เขาเดินจะเลยไปตาละเซเว่ปู
เออแล้วปุยได้เซเว่ปุ่นแล้วปุยกันหรอ
เลยไปจีพี เดี๋ยวเขาเดินแล้วแล้วชอดี
แล้วแล้วชาดิ
อืม
เดนี่แล้วชาเจ็บกว่าปอละ
ชอดี ชอชอดี ชอดีเอาโอเคเพ
โอเคแพ้
อืม
นี่แหละได้ไปตอนหลังแต่กว่า
เลือปลาตอนนี้แหละ
อ๋อแล้วปลาร้าตอนนี้น่ะ
อืม
ได้อาชาดับกันมีหรอ
อาชาตาอาชาเดกูเจอาชาเดชอดีเจ
อ๋อ
อืม
ไม่ใช่ในแล้วโซนเตนากาจ้า
เออจิเตเหรอ
อ๋อ นี่เตก็บหรอ
เออจิเตเขาเดจีเลเลเซเว่จีเลป่วยกู
อ๋อนี่แหละเซเว่นเตนากาจ้า
เออจิเตนากะ
เออเตนากะ
โควิละ
อ๋อเขาวิราเนื้อไม่ใช่สักใครเตเตมาหรอ
จีเลเลลาบูจิเต
อ๋อนี่ไม่แล้วแล้วบนนี่เตเนี่ย
เออ เขาเดจิเกเลเด
อ๋อ
เขาจิเกเลเดจิดอเดจิคอพีบุคาล
หมดเลย ไม่ใช่ก็ มือมือเบลโควิดจ้า
อืมจิดอเดคอพีจิจิเลเลจิดอเดคอพีจิ
อ๋อ
อืม
แต่มือมือปลีโควิดอ่ะ
เออ
ปลีเจเนื้อ
แต่ไม่ขี้เนี่ยเนี่ย
อ๋อ
แต่ไม่ขี้เขาจะมี จะมีได้จีพี
อ๋อเออ
อืมจีพีแล้วจีพี แล้วจีพีดอโลพาโด
อ๋อ พี่พี่ดอนลพะโดเสเจเนื้อ
อืมดอโลพาโดด้วยสิ
อ๋อ แต่แต่เสเสแหละ
จีโอเลและโล
อ๋ออ๋ออ๋ออีกอ่ะ อีกอ่ะมีจ้ะเหรอ
ว่าแค่ไม่บ้านเนี่ยที่ซ้อนโน่นโน่นบ้านใหม่
มือ
ชอบพัดโด
แย่
สวีลอเนี่ย
ดาดาอีกอ่ะมีจ้ะแหละ
ชอบพัดโดไม่
ไม่เป็นเนาะแต่นะ
เดี๋ยวป้าเนี่ย
อ๋อ
อาจารย์ทอสดีเนี่ย
อ๋อชาวพัดโดโอดีเนื้อ
อืมเอาโอเลตะขีดามาสดี
เอ๊ะเอ๊ะจิกว่าเที่ยจิกว่าเที่ย อ๋ออามาซานี่น่ะ
ชอบพัดโดมาซาไม่ขีดี
เอ๊ะเอ๊ะอัลลับดีค่ะเด้อ
อืมเขาเด เขาเดเอาโอเลตะขีกันเนี่ยขอก็เลยโคบะ
อ๋อ
มา
อ๋อ
ขีพัดโดดี
อ๋ออากันแล้วขอบกันเจเนื้อ
อืมไอเอปะไอเอปะซุยเอาออกปะซุย เอาออกปะซุยบู
อ๋ออ๋อปะสิบู
อาไม่ขีมาซาดีขีปะ
อ๋อเออ อัลลับดีเนาะดานเนาะ
อืม อาไม่ขีมาซาดีเขาเด อาไม่ขีโอกิเดปะเนี่ยอาซุยโลเดปะ
อ่ะ
เขาเดอาคอซุยโลเจอาคอซุอาคอซุยโลเดปะเขาเดเอาเวปาตาเดซุยโลเขาเด
มันก็บู๊บ้าเลย
อานาพลาดาซุยโลเจ
อ๋อเมน่ะอืมอืม
อาไม่ขีอาไม่ขีเดโตดี
อืม เนี่ยจะกะกะมามากันดิซาดาดา
เขาเดอาคอซุยโลเดปะเขาเดอาโนจิโกตา โอเจเขาเดอะไรโควะเนี่ย
เมน่ะ
อืม
แต่ว่านั่นเลยนะบอยเจ
Ne le na bo ye ma sa de chala mu.
เขาเดืออะโควะเนี่ย โคมาซาดีเนี่ย
Me na.
แล้วก็เข้าบ้านไม่ได้ ไอจี ไอจีขีปาโอเจคอเดือแล้วก็เรียกโควะเนี่ย
อืม
เดี๋ยว เดี๋ยวก็เข้าไปไม่ได้ประตูไม่ได้อะก็ถือไปถือถือไปคอเดืออะก็เรียกโควะก็เอวะเนี่ย
โอ้เน่
อะก็ถือไปถือถือไปอะก็ถือไปจือขีปาคอเดืออะก็ชอบว่าคอเดือ อะก็เลยฮีบัวเลือกบัววูคอเดืออะก็เอวะเนี่ยเอาโอคีเบเนี่ย
Oh, kibe no.
อืมชอข้าวเอาโอเดลจีกอเดเบเอาโอเดซุยลอเดเบ
Mi cha asi ga la mu.
อาคาโอเดเบคอเดเอาจีกอโอเดเบคอเด คีเบเนี่ย
Kibe no.
อืม
อืมเอ
คอเดอาโอเลปัววูเนี่ย
อืมอืม
คอเดปาเมเซน อันไอไอ อาทือบาจูดบา คอเดอาทือบาจูดบาคอเด อาเกชนี่ปอเล ปัววูคอเดไอเอวะเนี่ย
อ๋อเออเออเออ
คอเดปาเลเมเลเลปัววูเนี่ย
อืม
ไอไอวะ
อ่ะเอ๊ะว่าเจ๋
อืมปาเมเลเลปัววูปาเมเลเลอาปัววูเนี่ยไอไอวะคอ
อ่ะเอ๊ะว่าขอ
อืม
เออเออ
คอเด อาเกตาคิวโอเดคาเจคอเดปาเมเลเนี่ยอเวอเวเอวะที่คอ
อืมอืมอืมเอ๊ะว่าที่ก่อนเนาะ
อืมปามิเซนี่ ไออะไรเอวะที่คอเนาะ
อืม
ไอ ชอบอาจูเดค่ะอาจูโอเจอาคอโอเจ
อืม
ไม่คีโอเจไม่คีมาซาดี ไม่คีมาซาดีเดค่ะไม่คีมาซาดีเดค่ะไม่คีมาซาดีเดค่ะ
อ่า
โอเคดี
ไม่ใช่ค่ะเอ๊ะ
อ่ะโอเดไม่แต่เลย
กว่า กว่าเกเลยเบลอเอ๊ะ
อ่ะโอเดไม่แต่เลยเดค่ะเนี่ย
ไอ้โมโมมาไปเมีย
อ่ะโอเดไม่แต่เลยเดค่ะเนี่ย
อ๋อ
อืมชอชอพัดโดโอเดไม่เตเลเดค่ะไม่เตเลสุยลอเจไม่เตเลคีเดสุยลอเจ
อืม
ชอคีเดสุยลอเจ
อ๋อ
ชอสุขา
ดาคือแต่พอมาเลยค่ะดามาเลยค่ะดา
ชออามาซาดี อามาซาดีคีค่ะอเดอามาซาดีอีอเด อโลพลาดาสุยลอคอเดโลจิโกโอเจคอเด ปะเมเลเนอะไรโควะคออัทูบจิ
ดาดาดาตุปาลอร์ดา
ไอ
จะว่าขอบคุณละ
ถือบจิคอเดอะไรโควะเนี่ยอะไรโควะเลยเดอัทูบจิเดคาคอเดอะไรโควะคอเดกินเลปะเดบูคอเด
ดามาเออตะเกตะเก
อาทูบจิเดคาคอเดอาเกชเวเลปัวคอเดเอาเอาแบบฟลาเนี่ย
เมนาเอเอ เอเอ
ขอเดอ
แต่เมื่อก่อน
ปะซุยลอเนี่ย
ดา
เมื่อก่อนนอกสมุนไพรหรือยัง
ขอเดอปะซุยลอเนี่ย
อ่า
ขอเดออาอบะขอ
ว่าก็ตู้พะโลปัว
ขออะโตทอขออะซุยลอเดอ
เมนา
อืมขอซีจูเดอ
ในการผมใหญ่
อ๋อ
เราไม่ต้องทำแล้วนะ
นึกว่านอ
ไม่นอนให้ละ
จ้าโม
พาโดนี่แต่อามาซาดิจ้ะชาพาโดอเมคีมาซาดิจ้ะแหละ
แม่คีเมซาอัพลาวาเนี่ย
อามาซาดิจ้ะแหละแต่แค่
อามาซาซุยลอดีเนี่ย
อาชิลาดิจ้ะหรอ
อาซุยลอปะ ชอพาโดพลาวเนี่ย
ชาพาโดพลาวไปดออเมคีมาซาจ้ะหรอ
ชอกว่าพี่อาจจะซุยลอบ่ะอะคอเดจะซุยลอเนาะ อะคอเดจะซุยลอ อันนั้นแพลดาวจะซุยลอ
อืม
คอเดอะไม่เคลียร์จะโอ้ อะไม่เคลียร์จะโอ้เดปะคอเดอาจจะซุยลอเนี่ย
อ๋ออาจิชิลาเนื้อ
คอเดอัพลาเวคอเด อัพซุยลอเนี่ยอัพลาเว
เออ
อาชิลาดิจ้ะแหละ
อาซุยลอปะชอ ชอกว่าพี่อาจจะซุยลอเนี่ย
อ๋อเออเดี๋ยวนี้ละ
อืม
อืมโอเคบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
บ๊ายบายค่ะจ๊ะ
มา
จุ๊บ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 ค่ะจ๊ะ
อืม